กราบสวัสดีน้อยน่ารักคนนะครับกลับมาให้ผมกับ Black Desert Mobile นะครับ ทุก สอง อาทิตย์ครับ เป็นการอัปเดต patch ใหญ่ที่ไม่ใช่อีเวนต์ครับ ก็วันนี้อัปเดตครับ ตามที่เขานัดเป๊ะนะฮะ แล้วก็เปิดตรงนะครับ คราวนี้มาดูกันบ้างครับว่าอีเวนต์ใหญ่ๆวันนี้ที่เข้ามามีอะไรบ้างครับ อย่างแรกเลยครับที่เขาพูดถึงครับ นั่นคือครับฮาดูมครับ หลายคนรอคอย patch นี้มานานครับฮาดูมครับ ในที่สุดครับผม มันก็ยังไม่มานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้อารัมภบทที่เขาพูดกันแบบเกือบครึ่งชั่วโมงเต็มแบบไม่มีอะไรเลยครับ เล่านู่นเล่านี่อะไรเต็มไปหมดฮะ แต่สรุปใจความสั้นๆครับ ก็คือว่าจะมาในเร็ววันนี้แล้วนะครับ แพทฮาดูมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันว่ามีอะไรสำคัญอะไรยังไงนะครับ มีคอนเทนต์ไหนน่าสนใจนะครับสำหรับฮาดูมนะครับ แต่ครับคราวนี้อัปเดตที่เขาบอกว่าเร็ววันมันจะเข้ามาเมื่อไหร่ครับ ก็เดากันได้อยู่แล้วครับ ก็น่าจะอีก สอง อาทิตย์นะครับ แพทฮาดูมก็เข้าจะมานะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าดันพลังทำตัวอะไรกันเตรียมพร้อมสำหรับแพทนั้นไว้ก่อนละกันครับนะครับ เวลาเข้ามาปุ๊บเราจะได้เล่นได้จะได้แบบไม่หัวร้อนอะไรกันนะครับ แล้วก็ดองคงดองของอะไรไว้ให้เรียบร้อยนะครับ คราวนี้จบไปสำหรับที่เขาบอกว่ากำลังจะเข้านะครับ คราวนี้เรามาดูอีเวนต์ main ๆบ้างครับ ที่มันเข้ามาแล้วเต็มไปหมดนะครับ แล้วก็อะไรบ้างสำหรับวันนี้ที่เราต้องทำครับ อย่างแรกครับเป็นคอนเทนต์ใหม่ครับ ที่เราเพิ่งเคยสัมผัสกันแต่เกมอื่นเขามีกันมาหมดแล้วนะครับ นั่นคืออีเวนต์นี้ครับ อีเวนต์การตีบอสพื้นที่ครับบางคนถามว่าเอ้ยพี่บอสพื้นที่คืออะไรนะฮะ เกมอื่นเนี่ยเขามีกันหมดนะครับ คือเราจะวาร์ปลงไปที่ map map หนึ่งครับ แล้วคนทั้ง map ก็จะรุมกันตีบอส แล้วมันก็จะไปลุ้นของลุ้นของรางวัลลุ้นนั่นลุ้นนู่นลุ้นนี่อะไรพวกเนี้ยเต็มไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้มาแล้วครับสำหรับ Black Desert ครับ แล้วคำถามคือเราจะเข้าไปตีบอสอันนี้ยังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ บอก map ก่อนละกันว่าเกิด map ไหนนะฮะ กดนี่นะครับ กดไปรูปโลกนะครับ จากนั้นครับ มาฮะ มาครับ มาครับ South Capion ครับ อันนี้นะครับ อันนี้เท่านั้นนะครับ ซ้ายล่างสุดนะครับ กดเข้าไปแรงๆหนึ่งทีนะครับ ผิดอันไม่ใช่นะฮะ เกิดการจำผิดเล็กน้อยนะฮะ ต้องอันนี้ครับผม Southwest Capion นะครับ ซ้ายสุดนะฮะ ขอโทษด้วยนะครับ so sorry นะฮะ เห็นไหมครับ map นี้ครับ ที่เป็นรูปบ้านแดงและชื่อเป็นสีทองครับ บอสจะเกิด map นี้ครับ เพราะฉะนั้นพอเกิดปุ๊บ เราจะสามารถเข้าไปตีบอสกันได้ครับ คราวนี้คำถามคือและไอ้บอสนี้เนี่ย มันมาวันไหนบ้างอะไรยังไงนะฮะ ดูตรงนี้เลยครับ นี่นะครับกดของขวัญนะครับ นี่นะครับ บอสครับจะมาครับ วันที่ สิบหก สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ครับ มาแค่ หก วันนะครับ พูดง่ายๆคือวันพุธที่ สิบหก เสาร์ที่ สิบเก้า นะครับ อาทิตย์ที่ ยี่สิบ จากนั้นรอยาวๆไปมาทีวันพุธนะครับ แล้วก็วนลูปครับ เป็นวันเสาร์แล้วก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ โดยเวลาที่มาครับ จะมาตอน หกโมงครึ่งนะครับ ของเวลาเซิร์ฟเวอร์นะครับ จะได้ไม่ดราม่ากันว่าเวลาบวกลบบวกลบแล้วแต่ประเทศไหนใครบินอยู่ไหน ดูกันเองนะครับ แต่เอาเป็นว่าเวลาเซิร์ฟเวอร์ตอน หกโมงครึ่งครับ เวลาเซิร์ฟเวอร์คือตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับ เป็น หกโมงครึ่งเวลาเซิร์ฟเวอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูแล้วกันนะครับ ย้ำนะครับ เกิดแค่ map เดียวนะฮะ เกิด map เดียวเลยเท่านั้นนะครับ รูปโลกนะครับ แล้วก็ไปซ้ายสุดนะครับ Southwest Capion นะครับ แล้วก็ map นี้นะครับ หกโมงครึ่งนะครับ สามวันนะฮะ พุธนะครับ เสาร์อาทิตย์นะครับ สองอาทิตย์ติดแค่นี้ หลังจากนั้นจบแล้วจบก็ลองไปตีกันดูครับว่ามันจะได้ของเวอร์วังขนาดไหนนะครับ ส่วนใครที่มี war ก็ทำใจกันนิดหน่อยนะฮะ อาจจะไม่ได้ตบบอสนะครับ อาจจะได้ตบกันเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้ครับสำหรับอีเวนต์แรกที่เข้ามาให้เราเล่นกันครับ อันที่สองครับ เป็นระบบเพิ่มเติมขึ้นมาครับสำหรับดัน cp โดยเฉพาะเลยฮะ กดเข้าไปครับ นี่เห็นไหมครับ ไอเทมใหม่ครับ โทเทมครับ มาแล้วครับ ข้อดีของโทเทมอย่างแรกเลยครับ ดัน cp นะฮะ ข้อดีข้อที่สองครับ มันมี skill พิเศษเพิ่มขึ้นมาครับ ชื่อ Second Wind ครับ สามารถ Second Wind ทำอะไรได้ครับ Second Wind นะครับ ถ้าเราตายครับ มันจะชุบชีวิตเราขึ้นมาให้นะครับ นั่นคือ ability ของ Second Wind แล้วพอมันฟื้นขึ้นมาเนี่ยนะครับ shot ไหนที่เราโดนยิงตายครับ เราจะไม่ตายนะครับ มันจะมี time delay ให้อยู่นิดนึงนะครับ แต่ไม่เข้าใจไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันแบบนิดขนาดไหน อันนี้ต้องไปลองกันดูเองนะครับ แต่บางคนบอกว่า โอ้โห อย่างนี้ guild war มันเลยพี่นะฮะ ตบกันแบบเพลินๆนะครับ ใน node war นะครับ ขอแสดงความเสียใจนะครับ ในพวกนั้นใช้ไม่ได้นะครับ การตายแล้วเกิดพวกนี้นะครับ จะใช้ได้แค่เฉพาะ map ธรรมดาเท่านั้นนะครับ พูดง่ายๆคือคงได้ใช้กันแค่ตบกันข้างถนนนะครับ เพราะฉะนั้นในลาโมเนสเองก็ตาม ใน พี วี พี เองก็ตาม อะไรก็ตามครับ ไม่ได้มีผลอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยครับ เพราะว่าครับ มันไม่ได้ชุบขึ้นมานะครับ คราวนี้ไอตัวโทเทมอันนี้มันมีคุณสมบัติพิเศษอีกนิดหนึ่งครับ นั่นคือถ้าเราสามารถตีได้ถึงบวกสี่ครับ มันจะบวก all stat พวกนี้เหมือนเครื่องประดับพวกนี้จะ auto บวกหนึ่งขึ้นมาให้ครับ ก็คล้ายๆกับซูชิหลักการเดียวกันนะครับ จะบวกหนึ่งขึ้นมาให้นะครับ คราวนี้ผมโอ้โหพี่แล้วตีบวกยังไงนะครับ การตีบวกโทเทมครับ จะมีวิธีการตีบวกด้วยกันอยู่สองแบบครับ กดเข้าไป Black Spirit นะฮะ Enhance ครับ กดป๊าบครับ เห็นไหมมันจะมีของอยู่สองชิ้นครับ อันนี้คือโทเทมธรรมดา อธิบายไปแล้วว่าคืออะไร อันที่สองมันจะเหมือนเศษครับ ที่แบบอารมณ์ซูชิปลอมนะฮะ ที่เอาไว้ตีบวกครับ ก็ตีบวกขึ้นไปได้เลยนะครับ คราวนี้โทเทมตีบวกมีแหกไหมคำตอบคือ Totem ตีแหกแต่ไม่พังนะครับ เอางี้นะครับ คือตีบวกได้จนถึงบวกหนึ่งครับ ที่เป็น safe safe หลังจากนั้นมันมีตีแหก แล้วถ้าแหกเกิดอะไรขึ้นครับ อ่ะ ตีให้ดูนะฮะ ตีให้ดูเลยนะครับ skip ไป ปึ้มนะครับ ตีครับ ยาวๆไปฮะ ถ้าแหกครับ เลเวลมันจะหายลงมาหนึ่งครับ นี่กดฟาบครับ และมัน peak ตรงที่ว่าเมื่อไหร่ที่มันแหกครับ เมื่อไหร่ที่มันแหกครับ เห็นไหมฮะ สิ่งที่หายไปครับ ใบ save ไม่มีนะครับ พูดง่ายๆคือใช้ใบ save ไม่ได้นะครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย แหม น่าจะเป็นไอเทมของสายเปย์ที่แท้ true อย่างจริงจังนะครับ กว่าจะถึงบวกสี่ได้ แต่ถ้าบวกสี่ได้ stat บวกต่างกันโคตรเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลองหามาละกันนะครับ คราวนี้ไอโทเทมอันนี้ได้จากไหนครับ วิธีแรกรู้คุ้นชินกันอยู่นะครับ ช่วงหลังๆรู้สึกว่าเกมจะเน้นไปทางสายเปย์อย่างหนักหน่วงมากนะฮะ มีขายอยู่ใน shop นะครับ สามารถไปซื้อมาตีบวกกันได้ให้ดูก็ได้ครับ แพ็คแม่งแต่ละแพ็คมานี่แบบ โอ้โห โทเทมหกสิบพันห้าอย่างนี้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ว่าคุ้มได้คุ้มเสียหรือเปล่านะครับ คราวนี้วิธีที่สองที่ได้ครับ แสดงความยินดีกับสายฟรีนะครับ สามารถ drop ได้จาก monster ครับ แต่ตัวละครที่เราไปปล่อยต้องมีเลเวลห้าสิบขึ้นไปนะครับ มันถึงจะ drop totem ตัวนี้มาให้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปล่อยตัวละครไปฟาร์มหาของมาตีบวกกันได้นะครับสำหรับโทเทมนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะประมาณนี้ครับสำหรับไอเทมชิ้นใหม่นะครับ คราวนี้พอโทเทมมันเข้ามาครับ อีเวนต์ตามมาติดๆนะฮะ ตีโทเทมครับ Exchange Item ครับ กดไปนะฮะ ก็ให้แลกของมาได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรมากมาย อันนี้ก็เป็น Abyss นะครับ Abyss Gate เลยนะครับ สี่ชิ้นนะครับ ก็ลองมาแลกกันได้นะครับ ก็นี่ก็เป็นแหวนแบบแหวนส้มอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ คราวนี้คำถามคือไอเศษเนี่ยหาจากไหนครับ กดที่ map ครับ ขอเล็กเลเตอร์ครับ กดโลกไปนะครับ อีเวนต์ครับ เห็นไหมมันจะมี map ที่เป็นอะไรเอ่ยแบบเนี้ย ตกใจตกใจขึ้นมาครับ map พวกเนี้ยหมายความว่ามัน drop ครับ มันจะมีแบบเป็นเสาขึ้นมาให้เลยครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูก็ได้ครับ กดพุ่งไปฮะนะครับ มันจะเป็นเสาขึ้นมาครับ แล้วเราก็จะยิงเสา แล้วไอ้เสาพวกนี้มันก็จะ drop เศษไอ้พวกนี้มาให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เวลาเราทำครับ เล็งดีๆครับ บาง map มันไม่มีนะ อย่างอันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมบาง map มันไม่มีนะครับ บาง map ไม่มี มีแค่บาง map เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูอะไรอย่างเงี้ยไม่มี อันนี้ไม่มี อันนี้มีอะไรเงี้ย ลองเช็คกันดูดีๆนะครับ แล้วก็ไปแต่ map ที่เป็นแบบเครื่องหมายตกใจพวกนี้ครับ จะได้แบบเศษอะไรพวกนี้มา นะ คราวนี้หน้าตาเสา นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นเสาไหมเห็นเสาไหมฟ้าฟ้าครับฟ้าครับหลังๆน่ะนะครับ มันจะเป็นเสาครับ เกิดขึ้นมาบน map ครับ ก็ยิงไปเดี๋ยวมันก็ตกนะฮะ อ่ะ กด กดยิงให้ดูก็ได้ครับหนึ่งทีครับ ใช่ว่าทุกอันจะตกนะฮะ อืม ไปไหนเนี่ย ไปไหนแล้วลูก ลุกไปไหนแล้วลุกขึ้นมาทำไมเนี่ย อืม ไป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  นะครับ อื้อหือ โอ้โห โอ้โห นะครับ นี่ยิงไปครับ ยิงไป ยิงไป กดปึ้งนะครับ เห็นปะมันไม่ได้ drop ทุกอันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ลองมาฟาร์ม มาฟาร์มอีวงอีเวนต์อะไรคนนี้ก็ได้แล้วกันนะครับ คราวนี้สิ่งเพิ่มเติมเข้ามาใหม่ครับ นั่นคือตรงนี้ครับผม กดเข้าไปที่บ้านนะฮะ เข้าไปที่บ้านเลยนะครับ เข้าไปที่แคมป์ครับ กดเข้าไปที่แคมป์นะครับ กดมุมสูงนะฮะ มานี่นะครับ manage นะครับ ม้าครับ ตอนนี้นะครับ มี tier แปดโผล่ขึ้นมาครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ม้าก็ลองมาดูแล้วกันครับ tier แปดโผล่ขึ้นมาครับ แต่ครับ tier แปดมันมีข้อดีต่างนิดนึงครับ มันมี quantum jump ครับ ก็คือมันจะสามารถแบบวับฟืบนะฮะ ไปแบบ location ที่เรา save ได้เลย มันก็ค่อนข้างดี แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้นะครับ เหตุผลทำไมถึงบอกแบบนั้นนะฮะ อย่างแรกเลยครับ ม้าปกติทั่วไปมันเอา tier สิบรวมกันเป็น tier ขั้นถัดไปถูกไหมเอาเลเวลสิบรวมกันแปลงร่างเป็น tier ขั้นถัดไปที่สูงขึ้นถูกไหมครับ แต่คราวนี้นะครับ tier แปดมัน peak ตรงที่ว่ามันรวมแล้วมีสิทธิ์แหกครับพูดง่ายๆคือเอา tier เจ็ดเลเวลสิบ สองตัวมารวมกัน ไม่พอนะฮะ ไม่พอนะครับ ต้องไปซื้อของอัพที่ร้านค้าด้วยนะครับ ออกไปฮะ กลับบ้านนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะฮะ นี่นะครับ ออกไปนะครับ ออกไปนะครับ กดม้าครับ พุ่งไปที่ม้าครับ แล้วมันจะมีของขายครับ มันจะเป็นแบบหินสีรุ้งๆนะฮะ เดี๋ยวหลายคนคงน่าจะเห็นกันนะครับ อันนั้นน่ะเป็นไอเทมที่ใช้ในการอัปเกรดม้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามันอัพไม่ติดครับ เกิดสมมุติว่าอัพแล้วแหกเนี่ย อี rainbow เนี่ยอันละร้อยล้านนะครับ สมมุติว่าถ้าอัพแล้วมันแหกครับ เกิดอะไรขึ้น ม้า tier เจ็ดเลเวลสิบ สองตัว มันจะหายไปหนึ่งตัว และไอ tier เจ็ดเลเวลสิบของเรา มันจะ random stat ให้ใหม่ และกลายเป็นเลเวลหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากขึ้น tier แปด ควรมีม้า tier เจ็ดสักสามตัว ตัวหนึ่งไว้ใช้งานจริง อีกสองตัวเอาไว้ผสมนะครับ ไปจับตัวใหม่มาผสม จับตัวใหม่มาผสมจนกว่าจะติด แล้วค่อย random skill มันจะได้ไม่เจ็บนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทำแบบนี้อาจจะไม่เจ็บมาก แต่ถ้าแบบมีตัวสองตัวแล้วซัดเลย รับรองว่าเจ็บแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เพิ่มเติมขึ้นมาอย่างหนึ่งหลายคนคงเห็นอันนี้แล้วนะครับ เอ็น พี ซี ตัวใหม่ครับ ถามว่า เอ็น พี ซี ตัวใหม่ตัวนี้ทำอะไรได้ครับ เอ็น พี ซี ตัวใหม่ตัวนี้จะขายเศษบอสครับให้เราครับ โดยเศษบอสจะแยกออกเป็นทั้งหมด สอง กลุ่มด้วยกันนะครับ เดี๋ยวกดให้ดูนะ อันนี้พี่ซื้อมาแล้วนะครับ พวกนี้นะครับบอสตัวแรกๆที่มีทุกวันน่ะที่แบบคาจาคาเป็นนกเป็นมังกรเป็นอะไรพวกเนี้ย พวกนี้ครับเราซื้อได้ทุกวันวันละชิ้นนะครับ แต่ไอ้บอสพิเศษนะครับที่มีอาทิตย์ละตัวพวกนั้นน่ะเราจะสามารถซื้อแค่ได้อาทิตย์ละครั้งเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแนะนำว่าให้มาซื้อแล้วมาเก็บไว้ครับ เก็บไว้ต่อให้มีแดงแล้วก็เก็บไว้ครับ ค่อนข้างมั่นใจเลยครับว่าถ้ามันปล่อยอันนี้ออกมาปล่อยอีกวิธีการหาของอันนี้ออกมาครับ สิ่งที่ใกล้เข้ามานั่นคืออาวุธชมพูใกล้มาแน่นอนนะครับ ซึ่งอาวุธชมพูใช้ของเยอะมากเป็นพันชิ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นครับ มาซื้อแล้วก็มาดองมาเก็บตรงนี้กันไว้ได้เลยครับ ใกล้มาแล้วค่อนข้างมั่นใจนะครับ ก็ลองมาดูนะครับ คราวนี้จบไปสำหรับของพวกนี้ครับ คราวนี้มาดูเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างดีกว่าครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาอีกครับ กดไปที่แคมป์นะฮะ กดไปที่แคมป์ครับ กลับไปที่แคมป์เหมือนเดิมนะครับ มุมสูงนะฮะ มุมสูงครับ จากนั้นครับ นี่ Trading Post ครับ ตอนนี้ Merchantry ครับ อัปเกรดขึ้นมาใหม่ครับ อัพ map เข้ามาให้เราใหม่อีก map นึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะเดินของไปขายกันได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ และการที่อัปเกรด map เพิ่มขึ้นมาครับ กด Manage Wagon ครับ ตอนนี้รถม้านะครับ craft ไปครับ มันจะสร้างเพิ่มขึ้นได้อีกเลเวลนึงนะครับ บางคนบอกโอ้โหพี่ทำไมพี่เป็นแบบนี้ง่ายๆเลย ไม่ได้เล่นนะครับ ไม่ได้เล่นเลยครับ <laughs> คือไม่ชอบจริงจังนะครับ ขี้เกียจมากนะครับ เสียเวลาชีวิตสุดๆนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเล่นไอ้โหมดเนี้ยนะครับ ก็ลองมาหาของหา material หาอะไรพวกนี้กันดูแล้วกันนะครับ รถม้าสามารถสร้างเพิ่มได้แล้วนะครับ ก็มาสร้างดูนะครับ คราวนี้นอกเหนือจากไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัว World Trade ที่เพิ่มมาใหม่ครับ มีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่อีกครับ มุมสูงอีกรอบนึงนะฮะ Town Hall นะครับ นี่อัปเกรดครับ สามารถอัพเป็นขั้น แปด ได้ครับ แต่แค่เราต้องอัพพวกนี้ให้ถึงขั้นก่อนนะครับ แล้วมันก็จะปลดขึ้นมา คราวนี้ถามว่าขั้น แปด มีอะไรดีบ้างนะครับ ก็ทำนู่นทำนี่ดีได้ มีนู่นนี่อัปเกรดมาให้ แต่ที่สำคัญครับ ถ้าเมื่อไหร่เป็นขั้น แปด ครับ ไอ้พวกที่สกัดหินมันจะมี option พิเศษโผล่ขึ้นมาให้เรา นี่ Refinery ถ้าเมื่อไหร่พวก Refinery ถึงเลเวลยี่สิบเอ็ด ครับ ถึง ยี่สิบเอ็ด นะ นะครับ ไอเศษที่มันเอามารวมเวลาสร้างไอหินพวกนี้ครับ พวกนี้มันจะใช้ลดลงนะครับ มันจะประหยัดมากขึ้น พูดง่ายๆคือเศษเท่าเดิม แต่เราสร้างเศษได้สร้างไอตัวหินตีบวกเศษพวกนี้ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองมาดูแล้วกันครับว่าเราจะได้ของแบบไหนอะไรยังไงนะครับ คราวนี้จบไปสำหรับการอัปเกรดทั้งหมดฮะ มาดูอีเวนต์เพิ่มอีกครับ กล่องของขวัญอันนี้บอกไปแล้ว อันนี้บอกไปแล้วนะครับ นี่ครับผม Special Merchantry Mission นะครับ พูดง่ายๆคืออันเนี้ยมันจะมีอีเวนต์มาบอกเราว่าให้ทำนั่นทำนู่นทำนี่อะไรแบบนี้ถูกไหมครับ แล้วมันจะได้อะไรก็ลองมาเล่นดูนะครับ ที่ดีๆก็น่าจะมีม้า tier หกนะครับ และอันนี้ครับ อันเนี้ยข้อดีของมันเลยครับ คือมันจะ warp ไปหาไอเขาเรียกว่าอะไร เอ็น พี ซี ที่เป็น raccoon นะฮะ เออ มันจะ warp ไปหา raccoon ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูแล้วกันครับว่ามันดีหรือไม่ดีอะไรยังไง ลองหาซื้อของกันได้สบายมากขึ้นนะครับ อันถัดมานะครับ เป็นการตีบอสเสานะครับ ถ้าตีเลเวลเก้าอันเดียวครบสามครั้ง มันได้ครบรวดเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามตีเลเวลสูงสุดแล้วกันนะครับ ไม่ยากครับ แต่ของที่ได้ก็ไม่ได้ดีนะฮะ อย่างอันเนี้ยก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ดีกว่าไม่ได้นะครับ ก็ลองมาเล่นกันดูแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดตอีเวนต์นะฮะ ก็อย่าลืมครับ มาเล่นมาลองมาโดนอะไรกันได้แล้วกันครับ ระบบใหม่เข้ามาเพิ่มเยอะแยะนะครับ แล้วก็อย่าลืมปล่อยตัวตอนนี้อีเวนต์ฟาร์มค่อนข้างดีนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็คงจะสั้นๆประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ